คุณผู้ชมตอนนี้ก็ ถ่ายทำเป็นสองเครื่องนะคุณผู้ชมนี่ไอ้นี่เครื่องนะครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้เป็นรถเข้ามาแล้วครับโอ้โหคุณผู้ชม เขาเป็นรถหกล้อนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้ามาแล้วครับ รถหกล้อในใส่ได้เยอะนะคุณผู้ชม แต่ลำละเท่าไหร่นี่ผมไม่รู้หรอกครับเพราะว่า คุณพี่ เสื้อแดงนะพี่หลายนะครับ บริการให้ก็สองลำรถนี่ก็ 3,000 กับ 200นะคุณผู้ชมนี่ครับเข้าไปแล้วนะครับเราจะเข้าไปด้านในนู้นนะคุณผู้ชมนี่ครับไปด้านในนู้น เข้าไปด้านนั้นเข้าไปแล้วนะคุณผู้ชมนี่ เข้าไปแล้วครับคุณดู นี่ลำใหญ่แบบนี้คุ้มค่าครับนี่เขา เอามาจากในเมืองคุณผู้ชม ก็ สุดยอดอยู่ครับเดี๋ยวให้พี่กำกับให้พี่หลายกำกับไป จอด จอดจอดจอด ตายแล้ว เพราะไม่รู้กันไม่ได้ยินเดี๋ยวกลับมาอีกกูคุณผู้ชมตาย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 งานนี้ พอเข้า น่าจะเข้าไปกลับรถไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคงจะ เดี๋ยวเราก็คงพักคลิปก่อน เดี๋ยวออกมาใหม่เข้าว่ากัน มาต่อคลิปกันครับ <laughs> เราจะถมตรงนี้แล้วคุณผู้ชมนี่ตรงนี้แล้วครับตรงนี้นะ เดี๋ยวมาเอาเล่นใหม่เริ่มต้นใหม่ตัวนี้เริ่มต้นใหม่ โอ้เขาดำได้คุณผู้ชมในดำได้ เพราะว่า โอ้สุดอ้าว ลำดำได้ดำได้ เดี๋ยวให้พี่กำกับ อ้าว เดี๋ยวให้พี่กำกับ ต้องให้คุณพี่ พอดีคุณพี่ขับรถไถให้กับเป็นผู้กำกับเอาเพราะว่า คนขับหกล้อ ไม่รู้ว่าลงจุดไหนนะคุณผู้ชม ตรงนี้มันหลุมมันลึกประมาณ20 เซนได้นะครับ น่าจะพอผมว่าเนาะมันเล็กนิดเดียวแถวนี้เนาะน่าจะพอแถวนี้นะ คิดว่าน่าจะพอแถวนี้ ไปด้านใน ไปด้านหน้าครับดู พอไหมเนี่ย <laughs> เล็กนิดเดียวแต่ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อย ตรงนี้อีกจุดนะครับเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นมุมโค้งนี่มันมีมุมโค้ง อ้าวถอยมาถอยมา เข้าท่าอยู่เข้าท่าอยู่ ปล่อยให้พี่เสื้อแดงครับเพราะ เราประเมินเราดูไม่ออกครับ <laughs> เราไม่ชำนาญเราไม่เก่ง เดี๋ยวให้คุณพี่คำนวณเอา <laughs> ไปด้านหน้าก็มีอีกนิดหน่อยครับคุณผู้ชม ก็ ไปด้านหน้านู่นแหละครับคุณผู้ชมก็คงจะ ปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วเนาะ <laughs> เอา เดี๋ยวไปด้านหน้าเหลืออีกนู่นนะครับที่หน้ารถไถนู่นไกลประมาณสัก ถนนนี้ก็ความยาวเขาก็อยู่ประมาณเกือบ500เมตรนะคุณผู้ชม ดูนะไกลเหมือนกันนะครับ500เมตร นี่ทางเข้าสวนผมนะนู่นครับ500เมตร อันนี้ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับคุณผู้ชมเพราะว่า พื้นที่แถวๆนี้จะเป็นใบสปกนะคุณผู้ชม เดินตามไปเดินตามไป อยากให้ไปชม ได้ดูว่าการทำงานของเราเป็นอย่างไรนะครับเราก็คงจะไม่ปิดคลิปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าผลงาน เราถมอย่างนี้ครับ แต่ถ้างวดนี้ถ้าโชคดีนะคุณผู้ชม เจ้าที่เจ้าทาง ก็เทหมดเลยเทหมดเลยเหลือรถไถนั่นเอา เคลียร์เอา เจ้าที่เจ้าทาง ให้โชคก็คงจะ รางวัลใหญ่ๆสัก6 ล้านก็คงจะซื้อไว้แล้วครับวันนี้6 ล้านก็คงจะ เทคอนกรีตนะครับท่านผู้ชม เทคอนกรีตหนาสัก15 เซนนี่เขาจะเข้าท่านะคุณผู้ชมนี่แถวนี้มันยังเป็นหลุมอยู่นะฮะแถวนี้นะ นี่ด้านซ้ายมือท่านผู้ชมแถวนี้นะครับเดี๋ยวก็รถไถปรับคงจะ ดีแล้วนะท่านผู้ชมนะดูครับบรรยากาศ เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้นะครับใช้เวลาคุณผู้ชมมากแล้วครับ เดี๋ยวให้รถไถมาปรับนะคุณผู้ชม คงจะลาครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ